สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้า แนวทางของวันที่สามเดือนสองจ้าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดือนกุมภาพันธ์จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจะลาวพัฒนามื้อนี้วันจันทร์เนาะ อ่าสำหรับผล ลาวพัฒนาที่ผ่านมาจากวันที่สามสิบเอ็ดวันศุกร์จ้าเดือนหนึ่ง สำหรับสูตรเด่นของให้ไปที่เด่นห้ากับหนึ่งวิ่งลูดจากกันหกสำหรับสูตรเดิมสูตรหลักจะพ้นหกตัวคือ สี่หนึ่งสี่สองเจ็ดเจ็ด อ่าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเราสูตรเดิมสูตรหลักนี่คือเข่าเด่น หนึ่งวิรุธหนึ่งเนาะเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งมาจับคู่เข่าล่างหกตัวเนาะจ้าสี่หนึ่งตรงๆแต่ว่าเน้นผิดตัวเนาะ อ่าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่นำไปเป็นแนวทางของเราหกตัวนี่คือมาได้แบบ อ่ามาตัวกลับเนาะหนึ่งสี่หนึ่งสี่เอามาสี่หนึ่งเนาะจะสำหรับ ล่างชุดสี่ตัวกับบนของเราถือว่าพลาดไปเนาะจะโอเคเนาะสำหรับผลสรุปสูตรเดิมสูตรหลักของเราจะตามนี้เลย อ่าสำหรับลาวพัฒนาไอจอยลงให้สองสูตรเนาะจะสูตรเดิมสูตรหลักคือสูตรนี้เนาะแล้วก็ สูตรอีกสูตรนี่คือ สูตรเม็ดเดียวเด่นวิ่งลูดตัวเดียวฟันไปตัวเดียวจับให้เป็นแนวทางแปดคู่จ้าหาสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเราถือว่ามาได้แบบ เต็มเต็มคาราเบลกันเลยทีเดียวหาสำหรับวันที่สามสิบเอ็ดเด่นสี่วิ่งลูดสี่จะจับคู่เข้า ตรงตรงจะบอต้องกลับเลยมาทั้งล่างชุดหกตัวมาทั้งล่างสุดสี่ตัวจะให้เด่นสี่วิ่งลูดสี่สี่หนึ่งสี่สองจ้า โอ้มาครบทั้งล่างหกตัวแล้วก็ล่างสุดสี่ตัวสำหรับสูตรนี่คือเขาล่างสุดสี่ตัวเนาะ เขาล่างสุดหกตัวเนาะหนึ่งสี่สี่หนึ่ง ตามรุ่นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าแนวทางที่แอดจอยลงให้มีหลากหลายแนวทางจากหวยลาวสามัคคีฮานอยหุ้นนิเคอีหุ้นห้างเสงหุ้นดาวโจนสำหรับสายหุ้น จันทร์ถึงวันศุกร์จะเจอกัน แนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้า ที่สำคัญก็ฝากรับชมโฆษณาให้แอดจอยด้วยเนาะหัวคลิปท้ายคลิปเนาะจ้าอันนี้คือ กำลังใจเล็กๆหน่อยๆเราจะฝากด้วยละกันเนาะ ตามรุ่นกันต่อกับหวยลาวพัฒนาของเราจะสูตรเดิมสูตรหลักจ้า เด่น ห้ากับสี่จ้าโอ้ งวดก่อนนี่ สี่นี่มาหลากเต็มๆเลยเนาะ เด่นวิ่งรูดสองตัวจะสูตรเดิมสูตรลักหมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดใดจะถาหมักถาชอบจ้า ถ้าบ่มักบ่ชอบเด่นห้าวิ่งรูดห้าเด่นสี่วิ่งรูดสี่หรือว่า สามารถเข้าไปรับชมอีกสูตรได้เนาะเม็ดเดียวจะแอดจะให้เด่นตัวใดฟันไปตัวใดเนาะจ้ะแต่สูตรเม็ดเดียวนี่ก็ค่อนข้างเสียวอยู่นิดหนึ่งเนาะ ถ้าจับได้ถือว่าปังเนาะถ้าจับบ่ได้ก็ถือว่าโอกาสพลาดค่อนข้างสูงเนาะเม็ดเดียว เม็ดเดียวเสียวสุดๆสำหรับเด่นห้ารูดห้าจับคู่ อ่า ห้าศูนย์ห้าเก้า ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าเก้าเนาะ สำหรับเด่นสี่วิ่งรูดสี่จ้า คู่เด่นสี่ห้า เด่นกันจ้ากันแปดมี สามคู่แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่งจะสามตัวบนจะสี่แปดห้า สองศูนย์ห้า หนึ่งสี่หก หกสี่เก้าจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะสำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรหลักของเราจะสามตัวบนนี่ขอเน้นไปที่ สี่แปดห้าละกันจะสำหรับสี่แปดห้าคือเลขเด่นห้าสี่แปด สองศูนย์ห้า แปดศูนย์ สี่เจ็ด สี่แปด ห้าเก้า ห้าแปดจ้ะ สำหรับตัวเด่นตัวเด่นก็คือตามนี่เลยจ้ะมักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้าแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางจะผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้ามื้อนี้คอยมาปังๆละกันนอกจากขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางสุขดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า